สวัสดีครับ มาหาปลาครับมื้อนี้ครับ มาหาปลาอยู่ท่งนาครับ ลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานบ่ พุ่ม พุ่ม พุ่ม
ครับผม กำลังไป
จิบเข้า จิบเข้า
ดุกบ่
จิบเข้า บุบลงขี้ตม ปลาค่อ ปลาค่อ มากับหลานครับ มากับหลานชายมื้อนี้
มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ
จิบเข้า จิบเข้า
ปลาปรี ปลาปรี
จิบเข้า จิบเข้า ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ซูนอยู่ครับ ซูนอยู่ ซูนอยู่ มีอยู่เด้อ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งทางข่อยนี่ บ่ค่อก็ดุกนี่ล่ะ ไปเร็วพอโล
บ่
แม่นครับ มีอยู่ มีอยู่
แม่นอยู่บ่นี่
แม่น แม่น แม่น
น้อยๆ บ่ดินี่
บ้า สิว่าน้อยแล้ว แล้วก็ตัวหนึ่งนำตีนข่อยนี่
ว่าหยัง
อยู่ตีนข้างนี้ ผมบ่จักคือกัน
เอ้ย
นี่ข้างนี้
จับเป็นอยู่บ่ อย่างนั้นนี่
ผมบ่จัก แต่ว่าหลังมันเป็นหมื่น ข่อยบ่ฮู้ปลาหยังเนาะ
คือปลากระเทิน ปลาค่ออยู่
ค่อบ่
แต่ว่ามันสิเดินขึ้นเลย
โอ้ย แล้วก็จังว่าหันที่ละ เดี๋ยวผมจิกตีนไว้อยู่ หายำเลย
จิกไว้เด้อ
โอ้
จิก จิก จิก
ตัวนี้แหละ
ตัวแรกแหกหมานครับ ตัวแรกแหกหมาน งมมาเหยียดกัน ตัวเดียวปะ